ของการตัดสินใจอันสลักสำคัญหลายครั้งหลายคราวในประวัติศาสตร์แห่งประเทศใหญ่หลวงของท่านและข้าพเจ้าอาจจะกล่าวได้ว่าของโลกด้วยเมื่อท่านประธานาธิบดีสหรัฐได้กรุณาเชื้อเชิญให้ข้าพเจ้ามาเยือนประเทศนี้ข้าพเจ้าก็ยินดีรับการเชิญและยินดีที่จะเดินทางครึ่งโลกเพื่อมาปรากฏณที่นี่เหตุผลของข้าพเจ้ามีอยู่สามประการซึ่งข้าพเจ้าใคร่จะกล่าวอย่างสั้นๆกับท่านและประชาชนชาวอเมริกันโดยผ่านทางท่านดังต่อไปนี้ประการที่หนึ่งก็คือนานมาแล้วข้าพเจ้าประสงค์ที่จะได้เห็นและได้เรียนรู้ประเทศของท่านให้มากยิ่งขึ้นเมื่อข้าพเจ้าได้ทราบถึงความไม่อดกลั้นและความกดขี่ที่มีอยู่ในหลายภาคของโลกข้าพเจ้าใคร่จะทราบว่าไฉนในประเทศนี้ประชาชนเป็นล้านๆซึ่งมีเผ่าพันธุ์ประเพณีและมีความเชื่อถือในศาสนาแตกต่างกันจึงมีชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างเสรีและปรองดองกันอย่างผาสุกทางรัฐสภาปรบมือและไฉนประชาชนเป็นล้านๆคนเหล่านี้ซึ่งอยู่กระจัดกระจายกันทั่วดินแดนนั้นกว้างใหญ่จึงเห็นพ้องต้องกันในกรณีสำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับกิจการที่สลับซับซ้อนของโลกและเมื่อกล่าวโดยย่อก็คือว่าไฉนจึงต่างอดกลั้นให้กันและกันได้แล้วพระสวนประการที่สองข้าพเจ้าปรารถนาที่จะนำคำอวยพรและสันถวไมตรีของประชาชนของข้าพเจ้ามาให้ท่านด้วยตนเองทางรัฐสภาปรบมือถวายแม้ว่าชาวไทยและชาวอเมริกันจะอยู่กันคนละซีกโลกก็ตามแต่ก็มีวิสัยอย่างหนึ่งซึ่งเหมือนกันนั่นก็คือความรักในเสรีภาพเสียงปรบมือกึกก้องซึ่งที่จริงคำว่าไทยก็หมายความว่าเสรีภาพนั่นเองการรับรองดังที่ข้าพเจ้าได้รับในประเทศนี้ทำให้ข้าพเจ้าสามารถนำมิตรภาพและไมตรีจิตของท่านกลับไปให้แก่ประชาชนของข้าพเจ้ามิตรภาพของรัฐบาลหนึ่งที่มีต่ออีกรัฐบาลหนึ่งนั้นย่อมมีความสำคัญแต่ว่ามิตรภาพของประชาชนชาติหนึ่งที่มีต่อประชาชนอีกชาติหนึ่งนั้นต่างหากที่เป็นหลักประกันอย่างแน่แท้สำหรับสันติภาพและความก้าวหน้า ประการที่สามก็คือว่าข้าพเจ้ามีความปรารถนาตามปกติวิสัยของมนุษย์ปุถุชนที่จะได้เห็นสถานที่เกิดของข้าพเจ้าเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งข้าพเจ้าคาดว่าพวกท่านบางคนที่อยู่ณที่นี่คงจะเกิดที่เมืองบอสตันเหมือนกันทางรัฐสภาปรบมือถวายแล้วจึงมีพระราชดำรัสต่อว่าหรือไม่บางคนก็คงเคยศึกษาเล่าเรียนที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเช่นเดียวกับสมเด็จพระราชบิดาของข้าพเจ้าเสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้งข้าพเจ้ารีบขอแสดงความยินดีแด่ผู้ที่ได้มีโชคเช่นนั้นด้วยข้าพเจ้าเชื่อว่าบุคคลดังกล่าวคงจะมีจิตใจเหมือนข้าพเจ้าเพราะเราต่างก็มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งในความสำเร็จทางด้านการศึกษาและวัฒนธรรมของนครอันน่าอัศจรรย์แห่งนี้เสียงปรบมือของรัฐสภาดังกึกก้องเช่นเดียวกับในสมัยโบราณที่ถนนทุกสายต่างมุ่งไปสู่กรุงโรมฉันใดก็ฉันนั้นในปัจจุบันนี้ถนนทุกสายต่างก็มุ่งไปยังกรุงวอชิงตันและบัดนี้เมื่อข้าพเจ้าได้มาอยู่ที่นี่แล้วข้าพเจ้าก็ใคร่จะได้กล่าวอะไรบางอย่างในหัวข้อสองเรื่องด้วยกันซึ่งมีความสำคัญขั้นมูลฐานต่อประเทศของข้าพเจ้านั่นก็คือความมั่นคงและการพัฒนา ขณะที่ข้าพเจ้ามองไปในประวัติศาสตร์ข้าพเจ้าได้มองเห็นจักรวรรดิต่างๆอันทรงพลานุภาพทางทหารเกิดขึ้นจากชัยชนะในการทำสงครามและดึงเอาประชาชนต่างชาติต่างภาษาลงมาอยู่ใต้อำนาจของตนข้าพเจ้าเห็นจักรวรรดิเหล่านี้เสื่อมโทรมและสลายไปในเมื่อประชาชนที่อยู่ใต้อำนาจได้ลุกฮือขึ้นสลัดแอกแต่ในศตวรรษปัจจุบันนี้เท่านั้นที่เราทราบว่ามีมหาอำนาจทางทหารชาติหนึ่งที่งดเว้นเสียจากการสงครามนอกจากเพื่อป้องกันสิทธิและสันติภาพข้าพเจ้าหมายถึงสหรัฐอเมริกาเสียงปรบมือดังกึกก้องตัวอย่างอันสำคัญอันนี้แสดงให้เห็นว่านี่คือการก้าวหน้าที่ก้าวยาวทีเดียวที่มุ่งไปสู่ความมั่นคงของมวลมนุษยชาติซึ่งแน่นอนทีเดียวท่านทั้งหลายคงจะจดจำถ้อยคำของท่านประธานาธิบดีลินคอล์นที่ได้กล่าวปราศัยณที่เกตติสเบิร์กได้อย่างขึ้นใจถ้อยคำของท่านประธานาธิบดีลินคอล์นนั้นเป็นการวางหลักขั้นมูลฐานที่ประเทศและรัฐบาลต่างๆควรจะยึดถือเป็นหลักปฏิบัติต่อไปหลักการต่างๆเหล่านี้ข้อหนึ่งมีความว่าประเทศใหม่ที่ถือกำเนิดในอิสรภาพและยึดมั่นในหลักเกณฑ์ที่ว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาย่อมมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันเพื่อให้สอดคล้องกับหลักเกณฑ์ที่กอบด้วยน้ำใจอันกว้างขวางนี้ประชาชนของท่านจึงได้มอบเสรีภาพอย่างสมบูรณ์และความเสมอภาคให้แก่ประเทศหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยความสมัครใจของตนเองและเป็นเอกเทศในยามที่ประเทศทางตะวันออกไกลประเทศหนึ่งต้องประสบภัยจากการสงครามซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งมีกำลังเหนือกว่ากำลังจะเข้าครอบครองกดขี่ให้เป็นทาสสหรัฐก็เข้าสู่สงครามเพื่อช่วยเหลือประเทศนี้โดยไม่ได้ลังเลใจซึ่งในการสงครามครั้งนี้ทหารไทยเองก็ได้ทำการรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับทหารอเมริกันของท่านด้วยทางรัฐสภาถวายการปรบมือปฏิบัติการโดยการทันท่วงทีทำนองนี้เป็นการช่วยให้เกิดกำลังใจและเกิดความเชื่อมั่นแก่บรรดาประเทศเล็กๆเช่นประเทศของข้าพเจ้ายิ่งกว่านั้นการริเริ่มของสหรัฐยังได้ช่วยให้เกิดองค์การสปออันเป็นองค์กรการร่วมมือระหว่างประเทศซึ่งเป็นหลักจรรโลงความมั่นคงแห่งประเทศของข้าพเจ้า และเมื่อประเทศใดประเทศหนึ่งรู้สึกว่ามีเหตุผลอันสมควรที่จะวางใจได้ในความมั่นคงของตนเองแล้วประเทศเหล่านั้นก็ย่อมจะเพิ่มความขมักเขม้นในการพัฒนาเศรษฐกิจของตนขึ้นอย่างเต็มที่ดังที่ท่านทั้งหลายได้ทราบดีอยู่แล้วประเทศของข้าพเจ้าถูกจัดเข้าอยู่ในประเทศที่ยังล้าหลังรายได้ของประชาชนคนไทยคิดเฉลี่ยแล้วเมื่อราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม นั้นคนหนึ่งมีรายได้ประมาณปีละหนึ่งร้อยดอลลาร์ดังนั้นท่านก็คงจะเข้าใจดีแล้วว่าเรามีความจำเป็นรีบด่วนอย่างไรที่จะต้องจัดการเพิ่มรายได้เพื่อยกระดับมาตรฐานการครองชีพของประชาชนของข้าพเจ้าให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นซึ่งสิ่งที่ถ่วงประเทศต่างๆในภาคของเราที่ล้าหลังอยู่ก็คือการขาดเงินทุนและความรู้ทางหลักวิชาการด้วยประการนี้เองสหรัฐจึงได้มีน้ำใจเผื่อแผ่และความช่วยเหลือแก่เราณที่นี้ข้าพเจ้าใคร่จะขออ้างถึงข้อตกลงการร่วมมือทางเศรษฐกิจและวิชาการระหว่างรัฐบาลของเราทั้งสองบทปรารภเบื้องต้นแห่งข้อตกลงนี้กล่าวว่าอิสรภาพและเอกราชย่อมขึ้นอยู่กับภาวะทางเศรษฐกิจอันดีเป็นส่วนมากและมีข้อความต่อไปว่ารัฐสภาแห่งสหรัฐอเมริกาได้ตรารัฐบัญญัติขึ้นเพื่อให้สหรัฐอเมริกาสามารถจะอำนวยความช่วยเหลือเพื่อที่รัฐบาลแห่งประเทศไทยจะได้บรรลุถึงวัตถุประสงค์ดังกล่าวแล้วโดยการใช้ความภาคเพียรของตนเองเป็นเอกเทศ ในคำแถลงเบื้องต้นนั้นมีหลักการอยู่ประการหนึ่งที่จำเป็นจะต้องเน้นหนักนั่นคือการช่วยเหลือของอเมริกานั้นเป็นการช่วยให้ไทยได้บรรลุผลตามความมุ่งหมายด้วยความภาคเพียรของตนเองข้าพเจ้าเห็นว่าไม่จำเป็นที่จะต้องกล่าวว่าหลักการอันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นด้วยอย่างจริงจังความจริงในพระพุทธโอวาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราก็มีอยู่แล้วว่าตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตน เราขอขอบคุณในความช่วยเหลือของอเมริกาแต่เราตั้งใจเอาไว้ว่าวันหนึ่งข้างหน้าเราคงจะทำกันได้เองโดยไม่ต้องพึ่งความช่วยเหลือเหล่านี้ทางรัฐสภาคองเกรสปรบมือถวายอย่างพร้อมเพรียง